โอเคเอาล่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาสอน การคูณ โจทย์เทคูลัสกัน เฮ้อทำไมมันยากจังวะเนี่ย โอเค เอาละเดี๋ยวครูจะเขียนก่อน ชึบ ชึบชึบชึบ ฉันฉันจะต้องทำให้ได้ ฉันจะต้องชนะเปิ้ลให้ได้ ถึงแม้เรื่องตอนการต่อสู้เราจะไม่เก่ง ชึบชึบ โอเค ครูเขียนเสร็จแล้ว ไหนไม่เคยตอบได้ไหม ผมครับ ตรงนี้แล้ว ทำอะไรยังไง เปิ้ล เปล่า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  นั่นเป็นนั่นเป็นคำตอบที่ที่ถูกต้องเลย โอเค งั้นเดี๋ยวครูขอฝากวางไว้ตรงนี้หน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่าโจทย์ที่ครูรับเป็นไง ห้าสิบนาทีผ่านไป ก็ โอเคก็ประมาณนั้นแหละนักเรียน แล้ววันนี้ครูจะสั่งการบ้านนะ ยี่ สองหน้า โจทย์ที่ครูรับ โอเค ครูสั่งครูสั่งสองหน้า หน้าหกสิบห้ากับหกสิบ กับหกสิบหกโอเคครูไปละ ป้า โอ้ยฉันจะทำได้ไหมเนี่ย สั่งสองหน้า ฉันไม่ได้ฟังซะด้วยฉันหลับ เฮ้อ ง่ายๆนะ เราต้องทำได้อยู่แล้ว ก็กลางๆนะฉันยังพอทำได้ โอ้ย ก็นิดหน่อยนะ แต่ว่า เคเลิกเรียนแล้วไปกันเถอะ เออใช่ไปกันเถอะพวก โอ้ผมจะไปซ่อมรองเท้าด้วยแหละ รองเท้าขาดเนี่ย นี่นายสอนใส่รองเท้าพังๆมาโรงเรียนเหรอ โอ้ยจะทำยังไง ทำยังไงดีวะเนี่ย ฉันทำไม่เป็นเลย เออ เออ คุณอาไปเลยนะครับ เออ เออเดี๋ยว คุณอาครับเดี๋ยวผมช่วยสอนให้ฮะเหรอโอเคขอบคุณมากเพื่อน โอเคกลับบ้านกันเถอะ ไปเถอะ เหรอเหรอพูดนักเรียนไปแล้วมาทำความสะอาด นี่มันบ้าเลยวะเนี่ย ไม่นะฉันต้องเก็บทั้งหมดนี่คนเดียวกันเหรอแต่สภาพห้องมันเละเทะมาก ไม่ทำแล้วเว้ย จุ๊บ โอเคแล้วกลับบ้านมาแล้ว เออรับเสร็จแล้วด้วย โอเค พวกเราไปทำการบ้านเถอะ โอเคครับ โอเคไปเถอะ ไปเถอะครับ นี่ <coughs> ฉันต้องการ เอาการบ้านออกมาก่อนครับ นี่ไงการบ้าน ไปทำด้วย ชึบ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 โอเค ไหนถูกทำถูกไหมครับ โอ้ ถูกทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยฮะนายว่าไงนะ ถูกทั้งหมดเลยครับ เย้ไม่ต้องทำแล้วเว้ย แต่ผมทำเสร็จตั้งแต่โรงเรียนแล้วครับ โอเคมา มาดูคุณสมชายเอ้ย ไม่ใช่สิคนละช่อง มาดูคุณอาร์มเลยนะก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ เอ่มกฎเททุรัสข้อแรก ตอบให้ได้นะครับ เอ่มได้ x สอง ผิดครับไอ้ข้อนี้มันได้ y สองจะหัก คุณสมชายยังไม่เข้าใจสินะครับ ใช่สิ ฉันจะไปเข้าใจตั้งแต่แรกได้ยังไงล่ะ โอเคครับ โอเค ฉันลองคิดดูนะ ข้อนี้ได้ โจทย์ข้อนี้คือบะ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  โอ้ผม ผมรู้แล้วครับ อันนี้คือ x สอง เอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันตรวจสอบว่าถูกจริงไหมนะ นี่ไง ไหน จริงด้วย ตาม ตามที่ครูเขามา บอกเลย โอเคเดี๋ยวผมช่วยสอนนะครับ โอเค จุดโจทย์ข้อนี้ก็คือ มีสองหน้าซะด้วยดิสิ ไม่เป็นไรครับ นี่ข้อนี้มันต้องตอบไปดิใช่ครับ คุณเริ่มคุณอาร์มเริ่มเข้าใจแล้วครับเนี่ย แล้วข้อนี้ก็ตอบเป็น x y y x ถูกเกือบถูกนะครับ ลบมาแค่อันเดียว x หนึ่ง ใช่ใช่แล้วครับ โอ เค เย้แล้วเว้ยเสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ไปถล่ม ถล่มแก๊งบังคอเหลืองต่อไหม ไม่อะผมไม่ไป ผม ผมยังมีแข่งคอร์สเวิร์ดอีกครับ อ๋อ จริงด้วย โอเคเดี๋ยวฉันไปกับอาร์ม เดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะไปด้วยครับ ฮะ จะไปจริงๆกันเหรอ ใช่แล้วครับ โอเคมามากันครับ นายเป็นบ้าเลยวะเนี่ย โอเคแล้วอาวุธที่นายจะใช้ล่ะ อู้นี่นายใช้ปืนเลยงั้นเหรอนายน่าจะแม่นน่าดูนะเนี่ย เอองั้นเดี๋ยวนายลอง ลองยิงการบ้านฉันสิ
อะไรไม่ได้เลยครับ ไม่อยู่นะครับแบบ
แต่ขอลองยิงแค่จุด
ล็อกอะไรคนเดียวนะครับถ้าไม่ทำอะไรมันก็ไม่ทำเลยนะครับ เขาไปเข้าไปหาแล้วมาหาเรื่องเก็บตัว
โอเคได้เลยครับ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเอ้ยไม่ใช่
เลงเลง
ผมคิดว่า
อู้ลัดแรกไม่โดน
ทำอะไรผิดวะเนี่ย
ไม่โดนอีก
ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกมันพวกเดียวกันมันเป็นพี่น้อง
อุ้ย
นะครับ เพราะผมจะ
มันยิงโดนจริงๆด้วย ถึงแม้จะพลาดไปสองนัดก็เหอะ แต่แค่นี้นายก็แม่นแล้วนี่
ตามไปแล้วอุ้ย อุ้ยทำอะไรขึ้นขึ้นขึ้น
โอเค อาร์มเดี๋ยวเรามาฝึกต่อสู้กัน
นะครับ
ได้เลยพวก
นี่แน่นะครับ การเล่า
เดี๋ยวแค่สองคนไปสู้กันที่อื่นได้ไหม
จริงเหรอ
นี่มันบ้านผมนะครับ
ไม่ทำอะไรนะครับ
เออพวกเราเออแค่ว่าพวกเราไปสู้กันที่อื่นเถอะ ก็ว่างั้นแหละ
เฮ้ย ไม่ได้ทำ เอาหลังนะครับ
โอเคเขากลับกันไปแล้ว โอเคเดี๋ยวฉันไปยิงเดี๋ยวฉันไปฝึกยิงปืนสำหรับสงครามก่อนนะ พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์
มันมาได้ไงวะเนี่ย งาน
ท้ายก็เหลือแค่ฉันคนเดียว แต่เดี๋ยวสิ พวกเขาลืมการบ้านที่บ้านฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
ตั้งแต่วันนั้นแล้วมัน
เออ
ต่างกันนะ
ไม่รู้สิ
ความผิดไม่แม่งเลย
เดี๋ยวฉันไปซ้อม crossword ก่อนดีกว่า
รู้สึกว่า